สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้น้ำประปากับการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ถ้า อยากจะขอเงินคืนประกันการใช้น้ำนะครับ ก็กดเข้าลิงก์ได้นะครับเรามีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนะครับ การกดเข้าไป ดูลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ สมมติว่า เราชมคลิปอยู่นะครับก็เอามือไปกดปุ่มสีดำๆที่หันหัวลง อยู่ใกล้ๆชื่อคลิปนะครับใต้คลิปจะมีชื่อคลิปนะครับ แล้วก็เอามือไปกดที่ปุ่มดำๆ ปุ่มดำจะหันหัวขึ้นครับแต่วันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปจะโชว์ขึ้นมา แล้วก็เราสามารถกดเข้าลิงก์ สีฟ้าๆนะครับ ก็จะเข้าไป ลงทะเบียนรับเงินประปาได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็ไปที่คอมเมนต์แรกเลยก็ได้นะครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยนะครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อย ก็จะเห็นลิงก์ที่ คอมเมนต์แรกเรามือกดเข้าไปลิงก์ครับ ในใน คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะวางไว้ที่ใต้คลิปก็จะเข้ามาเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็เตรียมข้อมูลไว้เลยนะครับ เตรียม บิล บิลแจ้งค่าน้ำประปาหรือว่าใบเสร็จแจ้งค่าน้ำประปาก็ได้แล้วว่าแล้วก็ บัตรประชาชนนะครับแล้วก็เบอร์โทร นะครับแล้วก็บัญชีธนาคารที่จะ ให้ รับเงินคืนนะครับ วิธีกดเข้าลงทะเบียนก็กดบรรทัดล่างสุดนะครับ ลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้น้ำก็กดเลยนะครับ อ่า กดแล้วก็จะมาหน้านี้ เสร็จแล้วก็กดตัวหนังสือสีขาวครับลงทะเบียนครับ กดตรงลงทะเบียนนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนจะมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ คือขั้นตอนที่หนึ่งใส่ข้อมูลครับ ก็ใส่ชื่อสกุลเลขผู้ใช้น้ำนะครับ ชื่อสกุลแล้วก็เลขผู้ใช้น้ำ ต่อไปก็เลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็กด กดตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับข้าพเจ้ายินยอมนะครับให้ตรวจสอบข้อมูลจากกรม การปกครองและบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลในระบบงานของการประปาส่วนภูมิภาคกดตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกแล้วก็กด ลงทะเบียนครับ สำหรับ เลขผู้ใช้น้ำนะครับเขามีตัวอย่างให้ดูนะครับ กดดูตัวอย่างใบแจ้งค่าน้ำประปานะครับกดดู เลขผู้ใช้น้ำก็จะเป็น มีเลขทั้งหมดหลายๆตัวนะครับสิบ กี่ตัวนี่ สิบเอ็ดตัวหรือสิบสองตัวนะครับ เลขที่แจ้ง ค่าน้ำไม่ใช่นะครับเขาวงกลมแดงๆเลขที่ผู้ใช้น้ำวงกลมอยู่กลางนะครับนี่แหละคือ เอ่อ เลขผู้ใช้น้ำนะครับ เมื่อท่านกดลงทะเบียนตามขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่ไปแล้วนะครับ ก็มากดตรงนี้แล้วก็ กดลงทะเบียนนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่ข้อมูลเข้าไปก็มันจะขึ้นมาฟ้องแบบนี้ พอกดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองนี่ก็ ใส่ ช่องทางการรับเงินคืนครับ สามารถกดพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ ใครมีบัญชีพร้อมเพย์ ก็กดพร้อมเพย์ไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่สอง ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ก็กด เลือกบัญชีธนาคาร เลือกชื่อบัญชีธนาคาร และใส่เลขบัญชีธนาคารให้ถูกต้องก็กดยืนยันยืนยันไปเรื่อยนะครับ หรือใครจะขอคืนทางเซเว่นก็เลือกเซเว่นก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ ถ้าท่านกดยืนยันยืนยันไปทั้งหมดถูกต้องตามขั้นตอนครบทุกอย่างเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเด้งข้อความขึ้นมานะครับ กดยืนยันไปจนครบทุกขั้นตอนนะครับ ถ้า ทำถูกต้อง หมดทุกอย่างลงข้อมูลถูกกดยืนยันยืนยันไปเรื่อย ขั้นตอนสุดท้ายก็จะ นี่เลยครับ ขึ้น ขึ้นข้อความนี้ขึ้นมา อ่าเป็น สีเขียวๆแล้วก็เครื่องหมายถูก แล้วก็มีตัวหนังสือบอกว่าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะ เป็นการลงทะเบียนเสร็จนะครับ ลองเข้าไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ